พาคุณผู้ชมไปที่ลพบุรีนะครับต้องถามว่าทำไมเจ้าของบ้านเช่าถึงใจร้ายขนาดนี้ผู้หญิงคนหนึ่งสามีพ่อสามีแม่สามีและลูกน้อยวัย4
ครับ
เดือนไปเช่าบ้านหลังนี้อยู่จริงๆตอนแรกเนี่ยตกลงกันไว้ว่าต้องจ่ายมัดจำทั้งหมด 7,500 บาทแต่เธอบอกว่ามี 5,000 เอาไป 5,000 ก่อนละกันแล้วที่เหลือ 2,500 เดี๋ยวทยอยให้ได้ไหม ให้แค่ 1,500 ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงอ่ะที่เหลือประมาณ 1,000 อ่ะเดี๋ยวค่อยทยอยจ่ายแต่เจ้าของบ้านไม่ยอมครับล่าสุดเอากุญแจมาล็อกหน้าบ้าน5ชีวิตต้องติดอยู่ในบ้านลองไปดูบรรยากาศช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือครับ
เนี่ยเหรอหลังไหน เกินไปไหม มันเกินไปไหม
กู้ภัยต้องมาช่วยตัดแต่ว่าก่อนจะตัดคุณผู้ชมนักข่าวต้องไปถามว่าพี่อยู่ในบ้านแบบนี้ใครเอามาล็อกออกได้ไหม
ออกไม่ได้เลย ค้างค่าเช่ากี่เดือนนะแล้วเจอเจ้าของบ้านยัง โทรคุยเขายัง แล้วใครมาล็อกอ่ะ เหรอตอนมาล็อกเรารู้ไหม
เขาเป็นลูกสะใภ้
อ๋อ เป็นลูกสะใภ้เจ้าของบ้าน
เขามาล็อกหนูไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่าหนูหลับ
อืม
เขาโทรมาแต่ว่าทีเนี้ย
จ้ะ
เราปิดเสียงไว้เพราะเรามีเด็กอ่อนลูกนอนเราต้องปิดเสียง
อืม
อ๋อมีเด็กอ่อนด้วยเหรอ
เด็กอ่อน4 เดือนครับเพิ่งจะคล้อดแล้วถามว่าทำไมถึงไม่ปีนออกมาคุณผู้ชมดูรั้วเขาทำไปถึงบริเวณหลังคา
โอ
อืม
มันปีนออกไม่ได้มันต้องตัดลูกกุญแจออกอย่างเดียวเลยบ้านนี้อยู่กัน5 คนมีผู้หญิงคนนี้ลูกของเธอ4 เดือนสามีพ่อและแม่สามี5 คนนะครับแล้วถามว่าใครเป็นคนปิดประตูเขาบอกว่าเป็นลูกสะใภ้เจ้าของบ้านนั่นแหละ
อ๋อลองดูกล้องวงจรปิดนะฮะตอนช่วงประมาณเที่ยงคืน54นาทีจะเห็นว่าคุณอ้อมสุปราณีเป็นลูกสะใภ้เจ้าของบ้านเช่าอย่างที่ต้นบอกเลย
อ้าวก็ญาติกันนี่
ขับรถมาจอดก่อนจอดเสร็จปั๊บเดินดุ่มๆไปแล้วก็ถือแม่กุญแจตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย เอามาคล้องแล้วก็ล็อกกรึบ เสร็จปั๊บเดินกลับขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปดูนะฮะ จนกระทั่ง5ชีวิตติดอยู่ในบ้านเช่า โอ้โห จนตอนเช้าพอรู้ตื่นขึ้นมาแล้วว่าออกจากบ้านไม่ได้ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยตอน6 โมงเช้านี่กล้องวงจรปิดตอนเช้าเห็นเลย ตำรวจมากู้ภัยมาพร้อมกับครีมตัดแม่กุญแจตัวเบ้อเริ่มเลย เพื่อที่จะมาช่วย5ชีวิตที่อยู่ข้างใน
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวเราไปคุยกับคุณสิริวัลเวหาอายุ 24 ครับผู้เสียหายคุณณัฐภาคไปคุยนะครับเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งจะอยู่บ้านเช่าหลังนี้มาครบ1 เดือนเองก่อนหน้านี้ตัวเธอเองสามีเนี่ยไม่ได้ทำงานทำการแต่ว่าสามีประกอบอาชีพรับจ้างแล้วก็ค้าขายมีปัญหากับคนที่ดูแลบ้านเช่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ติดต่อไปเขาบอกว่าตกลงกันให้มัดจำ 7,500 แต่ปรากฏมีอยู่ 5,000 น่ะขอจ่ายไป 5,000 ก่อนอีก 2,500 มันยังหาไม่ได้ขอเป็น 1,500 ก่อนได้ไหม แต่คนที่ดูแลบ้านเช่าไม่ยอมจะจ่ายให้หมดเลย 2,500 ปรากฏว่าไอ้ 1,500 ที่หยิบยืมมาเนี่ยก็เป็นการหยิบยืมคนอื่นมาจ่ายเหมือนกันแล้วพยายามจะไกล่เกลี่ยมาตลอดบอกว่าไม่ได้หนีนะไม่ได้จะไม่จ่ายด้วยแต่ว่าขอทยอยจ่ายได้หรือเปล่าแต่เขาไม่ยอมครับคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้ช่วงดึกๆคนที่ดูแลบ้านเนี่ยโทรมาบอกแต่ตัวเองไม่ได้รับเพราะว่าเบาเสียงไว้ลูกกำลังจะนอนสักพักหนึ่งช่วงกลางคืนออกมาเข้าห้องน้ำไปเห็นข้อความในโทรศัพท์คนที่ดูแลบ้านเช่าส่งข้อความมาบอกว่าผิดนัดพี่คงต้องล็อก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำจริง
โอ้โฮ
จนตอนเช้าเนี่ยตื่นมาถึงรู้ว่าออกจากบ้านไม่ได้เพราะถูกลูกสะใภ้ของเจ้าของบ้านเช่าเอากุญแจมาคล้องล็อกไปแล้วเขาบอกว่าจะมีการดำเนินคดีกับลูกสะใภ้ที่ดูแลบ้านนี้แน่นอนเอาเรื่องไม่ยอมความด้วยครับ
เพิ่งอยู่ได้เดือนเดียวแล้วก็จ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้วด้วยก็รวมทั้งหมดอะหนูอะจ่ายไป 7,500 แล้วแต่ไอ้ที่เป็นประเด็นคือค้างค่ามัดจำเฉยๆแล้วก็ขอทยอยให้ ขอทยอยรอบแรก ในพิมพ์ไปข้อความเดียวรวดเลยหนูบอกว่าพี่ หนูขอให้พี่ก่อน500ได้ไหมแล้ววันต่อไปหนูขอให้พี่อีก 1,000 แล้วแฟนหนูหาได้แค่ 1,500 แล้วเอาเงินอ่ะให้หนูไว้ที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวพี่เขาจะเข้ามาทำสัญญาก็ให้พี่เขาไปเลยนะแค่ 1,500 คุยไปเลยไม่รู้ว่าเขาจะยอมไม่ยอมแต่เรามีเท่านั้น วันนั้นพี่เขาไม่ได้เข้ามาพอวันต่อมาพี่เขาก็ผัดอีกไม่ได้เข้ามาอีกและเงินที่เราเตรียมไว้อะเรายืมเขามาแล้วเราอะต้องคืนเขาแล้วพอวันต่อมา เขาก็มาล็อกตรงที่หนูติดปัญหาคือ คนที่มาล็อกจะเอาคนที่มาล็อกอย่างเดียว หนูอยากดำเนินคดีเพราะว่า หนูก็ได้ยินมาหลายๆหลายๆหูอะแต่หนูไม่อยากพูดไม่ได้ค่ะ ตรงนี้ ใช่อยากให้เป็นบทเรียนตรงนี้ว่าไม่อยากให้ทำกับใคร แล้วคือว่าหนูมาเช่าบ้านอยู่นะพี่หนูไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายอะไรเลย ไม่ได้หนีอะไรด้วย
โอ้น่าเห็นใจมากเจ้าของห้องเช่าบอกว่าขอให้ออกภายในสิ้นเดือนนี้เลยแล้วกันไม่ต้องมาเช่าละถ้ามีปัญหาแบบนี้เขาก็บอกว่ายังไม่รู้ไปหาบ้านเช่าที่ไหนต่อ
ค่ะ
แล้วเงินมัดจำที่จ่ายไปก่อนหน้านี้ 5,000 ก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าด้วย
อ้อ
เพราะว่ามันมีปัญหากันไปแล้ว
โอ้
แล้วเขาบอกว่าเขามีเด็กอ่อนด้วยบ้าน
ใช่
ใช
เนี้ย
่
อืม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะครับ